สวัสดีสวัสดีครับผมเฮ Hello e v รี y วัน I'm here at the v i e n t i a n e Capital Somewhere Shopping Mall อ่าสบายดีเนะพี่น้องเนาะนี่ข้าขราพเจ้าก็ยังอยู่นครหลวงวิงกันเนาะก็ยินสถานที่แห่งนึงเนาะที่เป็นนาะ เป็นบอลเทาวาช้อปปิ้งเนะเาะในคุ้มบ้านาหนึ่งในนครวิจันทร์เนาะกับยุทเทลรักหา้าประมาณนี้คขารียเนะเาะเป็นรักห้ารักคบกับซีบีลิมปิง้งซูเปอร์มาร์เกต็ตเฮียอยู่นี้เนาะขนเขาเรียกเป็นตลาดซูเอปอร์มาร์เก็ตนี้เนาะต่อไปก็จะเป็น ห้างอาหารเด้ตัวนั้นก็เป็นห้าอาหารเนาะกครับเจ้ากระสุนย,ายามถ่ายวิดีโอไปอตามเข็นทางหรือว่าตามสถานที่ต่างๆที่ว่าในวิ่งการเฮานี่มีอย่างเด้เนาะในยามค่ำคืนประมาณนี้พี่น้องเนาะไปต่ออันนี้ก็จะเป็นบอลช้อปปิง้งแห่งหนึ่งใคยเนะาะลังห้ามนันก็ได้ปิดไปเนาะเพูนเลื่อว่าโอ้วิวมววโอเคแอปวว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 ว And here the views more yeah at Vientiane capital yeah. some uh, they close some they still open yeah. something like that you see the car so people still are uh, shopping over here yeah. uh, you the view view more you okay, know view I mean, view view like, no. เนาะวิวหมครับเจ้าบึงนี่ปนประมาณารักาลัเนาะของเมืองไซเซธาเนาะนครหลวงวิงจันนี่ลข้างนเนาะประมาณนี้อยู่ในห้างก็จะเป็นช้อปปิ้งเนาะแต่ว่าเพิ่นบางห้างก็ปิดไปแล้วขาเนาะซัมเอ่อซัมิชน็อปเดอะเดอะลดีบัเดอะพัซองคาเฟน something like that over r e is uh, the view restaurant a n bar I guess กลางห้างยังเปิดยูนคิคแน่นาะแถวนี้เนานะกลางห้างก็อยู่ดีวิวมอลล์เดอคันนีนเด้อวิวมอลล์ตรงนั้นก็เป็นวิววิวห้างอาหารวิวเนาะไล้ปะ That's one is a uh, view view bar and restaurant okay i got enough so this is uh, the view mall area the view mall area see the people still are walking or uh, shopping. This are uh, the view. Bar and restaurant. The next man is Starbucks. Uh, see up there? View Mall. I got it now. This is a, the View Mall building. Yeah, There's some uh, they have some market, restaurant, and uh, something else. I might come back here for the times to do the video. It's a Starbucks coffee shop. It's famous right now. Popular right now, Starbucks all around the world. I'm not going to I will keep going. The name man uh, Hong Ham Cosmo. This is a Cosmo hotel in Vientiane capital. Mini mark. Big C is still open here. Another side, we do have the mini Big C supermarket. Also, yeah, the traffic still crowing. Kan Kansan Chuan, kanyang ni yun no? เป็นห้านอาหารนิดนอยอยู uh, yeah. Cafe, nice. ATM, allow, But, ่แค้างก็ซมัสเซมรัสฝังอ่าอเไ้ยัคาเฟ่อเมชันเดคลอสไนสยูิิเอทีเอ็มอล่าส์เปิดเปิด24ชั่วโมงเลย เปิดโซนซีซึงเลยเราก็จะเห็นลายๆบริษัทท no? uh, so ี่น yeah. oh, ั w, w ่กันเนาะโซเดกัสชูแมนี่ป็นงทุกแก๊ะมาณเทีโออเวอร์เด์เดค่าเดียวหรอดิซเอ็มดดเอ็มโมดเดส่ะค่าเดียวหรอโเอร์คลัสทรข้ามทางไปกันเป็นศูนย์บริการรถท้องเนาะเรว่ารถ เดียวเลือรของรถเนาะศูนย์กลางรถกำลังเขาจะสวางสั่นก uh, ็ได้นอกไปเนาะการสั่นจอมันก็ยังสั่นจออยู่ในเนาะแต่มีดอกไฟกลางทางเนาะ you see the light in the middle of the street yeah in Vientiane capital uh, I think this is a kilometer 5 ประมาณลักษาเราใครในาะแถบนี้เนาะลักษาเดี๋ยวลักษาถนนไก่ซอนพรมพิหารเนาะกะลงมาแต่ถนนพุนเค้งพุนันเขาเจ้าเอิญลักษนนาเราใครนาะเออมาจต่พุนเค้งมาแต่ท่าหลวงรัก็มาทางนี้อันนี้ข้าพเจ้าขี่กนะับเนาะขี่กับขึ้นไปหาพุนเค้งหรือว่าน้ำประปาเนาะกาละเอียดปร,ประมาณนี้ใครน,นอ้อตัวนี้จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ ไก่ซอนพ่อิหารนะคับเนี่ยเด้อหอพิพิธภัณฑ์ไก่ซอนพ่อิหารนี่ก้ไก่ซอนพ่อิหารมิสม์นะตไก่ซอนพ่อิหารมิสมไก่ซอนพ่อิหารหอพิพิธภัณฑ์ไก่ซอนพ่อิหารนี่จะมีเกือบทุกแขงนะครับเนี่ย้อ ว่าเกือบทุกแห่งก็ว่าได้เนาะประมาณนี้อยี่ยเนี่ยมันก็เป็นหอประชุมแห่งชาต,ติ National Convention Center ดูรถไล่เดิน traffic eh? intersection uh, like I said uh, the five uh, kilometers yeah village ยุทธาวรักงานพี่น้องเนอะยุทธาักงาเนอะ ทหารตาลีอ่อาคารตาลีจำนายเครื่องกง่อสร้างเป็นภาษาจีนเคยเนาะฮองแฮมแสงแก้วเดียรแสงแก้วโฮเทล beside street And next to is าอ,อาคารตาลีบ่ b u i l d อ่ g sell some uh, construction uh, stuff. ต yeah. mm ัวนี้เป็นห้องแฮมอ่างคำนะครับเนาะข้าพเจ้าเคยเห็นหลายคลิปอยู่กับอาจจะได้ประมาณ2คลิปเนาะในยามตอนสวยเนาะ This is Ang Kham Hotel I do, do uh, I did do the clip uh, at the daytime over here ไอ้ซีด้าเดอรอกฟีา่ลาวรส o น่าไปอยู่นันการสัญจรนันสัจรตัวนี้ก็เป็นอาหารฮงเซ้งเป็นหาอาหารจีนก็เลยเนาะนี่คอฮงเซงร้านาหซีมอ่ The Chinese Restaurant here ตนนี้เป็นข้นขายดอกไมสดนานีขายดอกไม้สดกันเนาะร้านน้ขายดอกไม้สดกาะ่้านขายดอกไม้สดกันเนะี่ร้านนีดอกไ้สดนเนะีค uh, ร uh, yeah. um, uh, ้ายอดกดันเน,นี uh, ร้ยอนนะนานลายด้า uh, ผู้นำรถไฟฟ้าเนะาะ B I D เป็นรถไฟฟ้าไรกันเนี่เด้อรถใหญ่ไ,ไฟฟ้าเนาะกับกำลังนิยมกันเสมอนี่กัราคาก็แพงถือว่าผู้มีเงินนี่กัจังซื้อเนาะกับหลังคันก็ลื่นรถที่ว่าใส่ด้วยน้ำมันประมาณนี้เท่าไหร่เนะาะร้านอาหาร Mekong Mekong Seafood Restaurant Han Han Excellence Excellence Restaurant Oh, Excellency Restaurant. My eyes no good. An han Han Excellency. t h a t i n o n g there and t ียกป้ายอยู่ถนนนะครเนาะอยู่กันทางเั็นก็มีข้อความต่างๆแล้วเนาะโฆษณาอย่า advertising s b o t at night time or day time is still open all 24 hours because the coming day time, I still see the this boat uh, still opening. Yeah. Oh, still lighting. don't forget to like, comment, and subscribe with bell, please. I will appreciate, a p r e c i a e i อย่าลืมมือพี่น้องก็กดไลค์ให้ความเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งนำเลยนอะก็สิขอบพระคุณอย่างสูงกับพี่น้องก็ก็มอดนี้นอะข้าพเจ้าก็พอพิดคลิปไปเพียงที่นี้ก็ได้นอะ พบกันคลิปหน e e uh ้าแล้พ e uh e ี่น้องเนอะเงินรับฟันดีพี Alors, HTML, ่น so ้องเนาะก็โชคดีตืินมาเงินร e ับให้เส uh ้นเงินเตินมาได้เงินแสนเนาะแบน์มือมาเดวแด้แก้วมณนิโครโชคห้ายมาพรานมานห้าอย่าได้มาต้งเนาะโชคดีเถ่อพี่น้องเนอะก่ายังปีใหม่เนาะก็โชคดีปีใหม่ So Good night everybody Have a good dreaming จ้า And when you wake up, find another good day and God bless you. So good night, uh, good dream and I will see you next clip. It's still a Laos New Year. Happy Laos New Year everybody all around the world. Good night, good luck and see you next clip.